อ๋อเราแค่เทสให้พี่โลมาดูอ่ะพี่โลมาเดี๋ยวพี่โลมาออกไปหน้าบ้านพี่โลมาแล้วเดี๋ยวไปวางลิงก์ให้แป๊บนึงนะ หนูไปวางลิงก์ ตอนนี้พี่โลมาไลฟ์สดอยู่พี่โลมาไปหน้าบ้านพี่โลมาเลย ไม่ พิมพ์ชื่อช่องพี่พิมพ์ชื่อช่องพี่ แล้วก็ นั่นแหละเทสนั่นแหละค่ะนั่นแหละตอนนี้พี่ก็ขึ้นอยู่กับหนูนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยววางลิงก์ก่อน เดี๋ยววางลิงก์แป๊บนึงก่อน แป๊บนึงค่ะ พี่กดขึ้นมาเลยค่ะกดตรงนั้นแหละ กดขึ้นมา เราเทสพาแกเทสแกพิมพ์ชื่อพี่มันเห็นไหม channel พี่มันละอย่าเพิ่ง คำว่า channel พี่ อืม พิมพ์ชื่อถูกต้องก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวช่วยเหลือมาขึ้นช่วยโอเคเพื่อนออฟ นั่นแหละค่ะ โอเคใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง เข้าไปเลย โอเคเห็นไหมจงชื่อมันเว้นวรรคอยู่เห็นไหม เอาไว้ไม่ใกล้เคียง โอเค Enter Broadcast Studio เลย โอเคขึ้นมาแล้วคราวนี้ พี่โลมาก็ตะแคงวางกล้องเป็นแนวขวางนี้ค่ะคราวนี้มันจะเห็นคอมเมนต์ทั้งหมด เห็นไหม คราวนี้คอมเมนต์จะอยู่ด้านข้างทั้งหมด ไหนคะ หนูมองไม่เห็นนะพี่ สวัสดีค่ะโลมา เนี่ยข้อความอยู่ด้านข้างเนี่ยเห็นทั้งหมดเลยเห็นไหมนี่แหละคือข้อความละ แม่พี่มองหน้าจอที่หนูกำลังส่องให้พี่ดูนะ ตอนแรกมีพี่มีหนูใช่ไหมแต่ตอนนี้มีข้อความของทุกคน ไม่ว่าจะขึ้นบ้านใครข้อความก็อยู่ตรงนี้ของพี่มีไหม อ๋อไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาพี่ลงใหม่เดี๋ยวเอาพี่ลงใหม่ ใช่อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวเอาพี่ลงก่อน พี่ไปเข้าโครมนะพิมพ์ที่โครมนะ พิมพ์ที่โครม พี่กดออกกดออกเลยครับ ไม่ใช่ Google นะพี่เข้าไปที่โครมนะ ออกก่อนค่ะออกก่อนค่ะ ออกก่อน โครมอยู่ไหนอ่ะ เคยใช่ กดออกค่ะ กดย้อนสอนกดย้อนสอน กดตัวถอยกลับค่ะด้านล่างสุดเห็นไหม ใช่ใช่ใช่ กดเข้าไปใหม่ เข้าไป กดสามขีดข้างบนค่ะ รูดไปที่ตั้งค่า เขาตั้งค่าค่ะ ไว้ข้างล่างสุดเลยคำว่าตั้งค่าบอแมนบอแมน เลือกบัญชีอื่น มีบัญชีอื่นอีกไหมคะ เลือกปลาโลมาดำเนินงานต่อกดสีน้ำเงินดำเนินงานต่อเลย ก็ต้องดำเนินการต่อในชื่อของปลาโลมาแหละ โอเค สีฟ้าต่อเลยค่ะ ได้สีตกลงอ่ะ ถอยหลังกลับมาค่ะ กดย้อนสอนนะคะไปกดไอตัวสามเหลี่ยม แล้วก็กดเข้าไป ด้านล่างคืออะไรพี่แป๊บนึงนะด้านล่างคืออะไร อันนี้ฟูเอาตัวล่างเอาตัวล่างค่ะตัวล่างสุดเลยค่ะ USE อดีฟู account ค่ะกดตัวนั้นไป กดเข้าไป YouTube ใหม่ สวัสดีพี่สาวที่นะคะอันนี้เทสนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็ไอ้นี่นะคะกดชื่อพี่ ปาโลมาข้างบน โอเคค่ะกด สีฟ้าเลยค่ะวิตาชแนลค่ะ แต่ชื่อพี่มันไม่เหมือนเดิมต้อง อ่ะพี่หนูไม่มองพื้นไม่เห็นหน้าจอพี่เลยเห็นแต่พื้น โอเคก็ Enter Broadcast Studio เลย มันจะแค่มันไม่เห็นพี่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่เห็นกล้อง มันมาตัวนี้มันไม่ได้ไปตัวอ่ะพี่กดลูกศรออกค่ะ ไปกดไอ้สีแดงออก ค่ะ กดลงไป ไอ้สุด กดสีฟ้าใหม่ค่ะ อ๋อแสดงว่า ไอ้คราวนี้พี่ไอ้นี่แหละ เอาอย่างนี้ พี่ต้องเปิดอีเมลใหม่ไปที่ตั้งค่า YouTube ตั้งค่าโครมใหม่ค่ะ กดสามจุดเลยค่ะกดสามจุดทั้งหมดไปเลยค่ะ ตั้งค่า กดชื่อพี่ กดชื่อพี่ ออกจากระบบแล้วปิดการซิงค์ แล้วเพิ่มบัญชีอื่นก็ได้ บอกเพิ่มบัญชีอื่น ตอนนี้พี่ก็ตั้งอีเมลอะไรก็ได้ สารพินพี่ให้คนอื่นเห็นสารพินหน้าจอพี่ไป ใช้ลายนิ้วมือด้วยฮะอะไรทุกอย่าง อือฮึใช่ใช่ใช่พี่ใส่ไปก่อน อืมสร้างบัญชีค่ะ คำว่าสร้างบัญชีเห็นไหม สำหรับตัวเอง สำหรับตัวเอง อ่ะพี่ตอนนี้พี่ปิดกล้องไปไม่ต้องให้สลับเป็นหน้าพี่ใส่ชื่อนามสกุลของใครก็ได้ใส่เข้าไป แล้วก็มันเปิดอีเมลใหม่อ่ะ โอเค สวัสดีค่ะพี่พิสาอ๋ออันนี้ขึ้นมาเทสบอกพี่อะไรนะพี่โลมาค่ะพี่พิสา นะคะ นะครับ แค่ขึ้นมาสอนพี่โลมาเฉยๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่สาขึ้นมาไหมล่ะ อืม ก็คือพี่เปิดอีเมลใหม่เหรอพี่ ไม่ค่ะเราแค่เปิดอีเมลใหม่แต่เข้าก็เข้าช่องเหมือนเดิมค่ะเราเข้าช่องเดิมของเราปกติ ค่ะชื่อนามสกุลค่ะชื่อนามสกุล เราคือเราเปิดอีเมลใหม่อะพี่ อืม ถัดไปค่ะมันจะบอกให้ใส่วันเดือนปีเกิดใช่ไหมพี่ก็ใส่ไป ค่ะใส่ไหนก็ได้ อ่า เพศชายเพศหญิงใช่ไหม อืม อืม พี่ก็เลือกอีเมลที่พี่ต้องการอ่ะพี่ก็จดไว้ มันมีสองตัวเลือกใช่ไหมพี่เอาตัวไหนอ่ะ ก็จดสองตัวนะ มันมีสองตัวให้เลือกข้างบนอ่ะสองตัวแค่นั้นแหละ สองแถวบนอ่ะที่เลือกได้อ่ะ พี่จะเอาตัวไหนพี่ก็จดไว้ แล้วกดถัดไป อ่ะพี่กดตัวไหนก่อนสิพี่กดสักตัวก่อน ไม่ไอ้คำหลอดคอพี่กดตัวไหนก่อนก็ได้เลือกหนึ่งตัวค่ะ ถัดไปใช่ค่ะ อ่ะใครตั้งรหัสผ่าน ไม่ต้องโชว์รหัสผ่านอ่ะ อืม เลื่อนไปค่ะ ไม่ต้องพี่เลื่อนไปที่สุดเลยเลื่อนลงไปข้างล่างที่สุดเลย แล้วมาฝั่งขวามีอะไรมีคำว่าข้ามไหม ไอ้ฝั่งซ้ายมีคำว่าข้ามกดข้ามค่ะ เลื่อนไป มันมีตัวไหนอีกทีนี้ ถัดไปโอเคกดถัดไปเลยค่ะ เลื่อนไปข้างบนค่ะ ก็เลื่อนไปข้างล่างมันเกี่ยวอะไรเอง ถัดไปเลยค่ะ อ๋อพี่ อ๋อพี่กดย้อนหลังกลับก่อนแสดงว่าเมื่อกี้พี่ลืมกดอะไรสักอย่างแล้ว เพราะเรามองไม่เห็นทั้งหมด อ่าพี่ต้องให้หนูเห็นทั้งหมดครับมองไม่เห็นว่ามีอะไรบ้าง ได้ไหมครับข้างบนสุดเป็นอะไรคะ กดย้อนหลังกลับอีกรอบหนึ่ง กดย้อนหลังกลับกดย้อนหลังกลับอีกรอบครับพี่ มันหลอกเพิ่มไปเลขใช่ไหมอ่ะ เราไม่ต้องเพิ่มครับเรากดข้าม ตะคริวกินนะครับ กดเลือกค่ะ กดเลือกอีเมลกดไม่กดจิ้มไปที่อีเมลก่อนค่ะ กดจิ้มที่อีเมลก่อน นะครับ ถัดไปก็ได้ มันมีคำว่าข้ามไหม เลื่อนไปลงไปสุด ติ๊กก็ได้ติ๊กก็ได้ หนึ่งขั้นตอนก็ได้ค่ะ ถัดไป เลื่อนค่ะ ค่ะยืนยัน โอเคยืนยันค่ะ ยืนยัน ฉันยอมรับโอเค กดฉันยอมรับเลยค่ะ สักครู่นะคะทีนี้เจ๊เลือกอีเมลใหม่ที่เปิดเข้าไปในโครม กดอีเมลใหม่ อีเมลใหม่ตัวที่เปิดใหม่อ๋อเจ๊ออกเลยค่ะออกแล้วเข้าโครมใหม่ ออกแล้วกดไอ้สามจุดใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะกดสามจุดใหม่ค่ะ ตั้งค่า หนูมองไม่เห็นฝั่งหน้าด้านหน้าหนูเห็นแต่ด้านหลังไม่เห็นด้านหน้าเลย ตอนนี้ ออกจากอีเมลตัวนี้ก่อนค่ะ กดที่ตัวอีเมลพี่อ่ะไม่กดที่ตัวอีเมลพี่ก่อน กดออกก่อนค่ะกดออกก่อนไม่ให้เลื่อนไปข้างบนก่อน เลื่อนไปอีกค่ะด้านล่างจะมีว่าออกจากบัญชีอ่ะปิดก่อนออกจากระบบก่อน โอเค นะคะกดต่อไป โอเคนะคะแล้วเลือกบัญชีอื่นหมายความว่าเลือกบัญชีอื่นค่ะ เดี๋ยวก็ใช้ติ๊กบัญชีที่สอง โอเค แล้วก็ เปิดค่ะเปิด แสดงค่ะแสดง ค่ะ ได้สิโอเค เลื่อนไปสุดค่ะ ค่ะ มันจะมีติ๊ก มันจะมีติ๊กให้อีกสิ แยกไม่รวมไม่รวมไม่รวมแยกของต่างหาก ติ๊กไม่รวมนั่นแหละ โอเคต่อไป ตอนนี้แต่มันเป็นของใครคะ โอเคไปที่หน้า home ค่ะ home กดไปที่ home ค่ะถอยย้อนกลับไปค่ะย้อนกลับไปค่ะ ย้อนออกย้อนไป แล้วก็กดไอ้ตรงเลขสี่อ่ะพี่กดตรงเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ค่ะมันตรงเลขสี่ด้านหลังเห็นไหม กดค่ะ กดไปปิดทิ้งหมดเลย กากบาททิ้งหมดเลยค่ะ กดเลขสี่ใหม่กดเลขสี่ใหม่ กดเลขสี่ใหม่กากบาททิ้งหมด โอเคกดโครมใหม่อีกรอบนึงทีนี้ อ๋อมันเป็นเบราว์เซอร์เดี๋ยวมันเป็นเบราว์เซอร์ของซัมซุงเดี๋ยวพี่ไม่โครม ไปที่ตั้งค่าใหม่ค่ะกดตั้งค่า ที่โครมเลยค่ะเข้าที่โครม กดที่โครมเลยค่ะกดตั้งค่าใหม่ กดว่าตั้งค่า กด3จุดแล้วตั้งค่าค่ะกด3จุดกด3จุด ตั้งค่า นะคะเลื่อนมาให้หนูเห็นหน่อย เลื่อนขึ้นไปข้างบนค่ะ เลื่อนไปอีกค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ค่ะ พี่เห็นว่าหน้าแรกไหม กดว่าหน้าแรกค่ะ อ่ะ ติ๊กให้เป็นหน้าแรกของโครม แล้วกดออกค่ะ อันนี้ออกค่ะย้อนสอนกลับ ย้อนสอนกลับ กดรูปบ้านค่ะเห็นไหมรูปบ้านข้างบนตรงนี้นะ ข้างบนสุดซ้ายมือค่ะ โอเคเขาเรียกพิมพ์ StreamYard เลยค่ะ โอเค นะคะ login ค่ะ กดว่า login ใส่อีเมลตัวที่หนูให้ไปอ่ะ C W H E A P V O E U T @gmail นะพี่ .com V O E U T U T @gmail.com Get in log in code อะค่ะ รอรหัสผ่านจากหนูแป๊บนึง 611084 611084 แค่นั้นค่ะ ล็อกอินเลยC W เดี๋ยวก่อน C W H E พี่แตะใหม่แตะแล้วลบแตะแล้วลบใหม่ ลบเขียนใหม่ ลบให้สุดเลย611084โอ้ประมาณเดี๋ยวก่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ วันที่นี้ที่7แป๊บนึงนะคะขอ236ค่ะ236372โอเค เห็นไหมคราวนี้พี่ก็แตะตัวไลท์ค่ะนะ เอ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง พี่ขวามือมาขวามือค่ะ ไม่ใช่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 มาอีก สามจุดอะค่ะไข่ปลาค่ะ มันขึ้นอะไรฝั่งนี้มันขึ้นว่าอะไร Enter Broadcast Studio เลยค่ะกดเข้าตรงนั้นเลยค่ะ นั่นแหละกดเข้าไปเลยค่ะกดสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ พี่ปิดกล้องปิดกล้องอย่างเดียวนะกดแค่ปิดกล้องอย่างเดียวฮะ รูดไปแล้วเข้ามาเลยดูชื่อว่าตรงด้วยไหมนะพี่ ตั้งชื่อช่องพี่ไหม ตั้งชื่อกล้องก่อนนะเนมอ่ะฮะ เอาชื่อช่องพี่เลยนะ ชื่อช่องของพี่เลย ขอโทษนะคะทุกคนนะคะก็ขึ้นมาสอนพี่โลมาขึ้น stream นะคะ พอขึ้นหมู่เอ้ยขึ้นหมู่ไปนะขึ้นแบบรวมบ้านนะคะ โอเค แล้วก็ enter broadcast เลยค่ะ yes sir เดี๋ยว พี่กดกระบาดออกกดกากบาดออก ไม่ต้องกลัวนะคือพี่แล้ว ไม่ต้องนะเห็นไหมเขาเนี้ยคอมเมนต์ข้างๆไหม เขาเห็นแล้วนะสมมติถ้าพี่ตกพี่กดปุ่ม home ธรรมดาก่อน กดปุ่ม home กดปุ่มกลางอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีตัวนี้ ตัวกลางรูดเลยรูดขึ้น ก็จะมีตัวลูกศรใช่ไหมพี่มันจะมีตัวลูกศรและตัวไอ้ปกติค่ะแล้วก็ บอแมน พี่ ตั้งกล้องพี่จับโทรศัพท์ให้เป็น แนวตั้งก่อน ด้านล่างสุดอะมันจะมีเห็นไหม ด้านล่างสุดจะมีปุ่มย้อนกลับปุ่ม home แล้วก็ปุ่มไอ้เนี่ย พี่กดปุ่มกลมๆสี่เหลี่ยมกดปุ่มกลมสี่เหลี่ยม ได้กดไป กดเข้าไป กดเลยค่ะ นะนี่คือสมมติว่าพี่หลุดนะ เห็นไหมของหนูลงมาอย่างนี้นะ ตอนนี้หนูก็หลุดแล้วหนูก็จะเข้ามาคืน พี่ใส่ละนะครับ กระเทยหนู พี่กดไอ้ไม่ใช่ไหมค่ะพี่กดตัวนั้นค่ะเดี๋ยวนะ ไอ้สามขีดค่ะอยู่ติดสี่เหลี่ยมอะค่ะ ด้านล่างสุดเลยด้านล่างสุดเลย ฮะ ใช่ใช่ กดขึ้นมา แตะเข้าเลยค่ะ จิ้มเลยจิ้ม ไม่ขึ้นมาปกติแล้วโอเคค่ะเห็นเนาะดูกันนะ แล้วพี่ก็ทีนี้ก็ถ้าพี่ขึ้น stream พี่ก็ตะแคงข้างค่ะ ตะแคงข้างภาพจะออกเป็นข้างๆ สวัสดีป้าเดือนนะคะสวัสดีป้าเดือนนะคะกำลังสอนพี่โลมา กำลังสอนพี่โลมาขึ้น stream นะคะป้าเดือนค่ะจะขึ้นแบบพ่วงบ้านนะคะใครขึ้นใหม่คน อ๋อไม่มีนะคะ ตอนเนี้ยถ้าเจ๊อยากลงสมมตินะถ้าเจ๊ลงนะ เจ๊ดูที่หน้าจอหนูที่หนูกำลังจะทำนะ หนูกดรูปเจ๊ปุ๊บ มันจะไปเข้า remove เนี่ยถ้าสมมติว่าเจ๊อยากลงก่อนหนูอะ เจ๊ก็แตะที่รูปเจ๊แล้วกด remove ลงไป เจ๊ลองแตะรูปเจ๊แล้วแตะคำว่า remove ลองแตะคำว่า remove โอเค แล้วนี่เจ๊ไปดูตัวเจ๊เองเห็นไหมสีแดงหนึ่งหนึ่งอะสีแดงที่ รูปคนคู่แล้วก็เป็นเลขหนึ่งอะเห็นไหมกดตรงนั้น แตะรูปเจ๊ขึ้นมา Add to screen แล้วก็กดกระบาดออก เห็นไหมคราวนี้เจ๊กลับไปอยู่ที่เดิมคืนแล้วโอเคนะคะสำหรับ นะคะ จ้าจ้าจ้าน้องสาวสวัสดีค่ะพี่ประเดือน <laughs> พี่ประเดือนพนะ นะคะ <laughs> นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็คุณจังขออนุญาตจบไลฟ์เท่านี้นะคะแค่ต้องการขึ้นมาสอนพี่ อะไรนะ พี่โลมานะคะขึ้นได้เนาะ นะคะ โอเคค่ะพี่โลมาก็กด end live เลยค่ะ แม่ชี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม กดไปเลย enter ปิด broadcast